ก็กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งนะครับกับช่อง SSF Custom วันนี้ เรามา review S.H.Figuarts Kamen Rider Saber คือจริงๆกล่องสวยนะครับถือว่าดีไซน์ดีทีเดียวนะค่อนข้างชอบนะครับกล่องสวยมากอันนี้มาแบบล็อต Japan ไม่มีอะไรแปะเลย อันนี้เป็นสติกเกอร์จากทาง Japan ครับแปะบาร์โค้ดมาครับตามนั้น ก็เดี๋ยวเราไปดูของข้างในกันเลยดีกว่าครับ มาครับมาดูของที่ให้กันในกล่องดีกว่าดูคู่มือกันก่อนเลยอย่างที่เห็นนะครับก็มันแหลมนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนต่างๆการ ลูกเล่นการดึงแกนขา อันนี้อย่างที่เห็นครับ เวลาเปลี่ยนมือเนี่ยเขาจะให้เกราะหลังมือเนี่ยมาแค่อันเดียวเนาะแล้วก็วิธีจับดาบต่างๆนะครับคู่มือจะประมาณนี้ ในกล่องที่แอดได้มาก็จะมีอันนี้ด้วยไหนมาดูกันสิ โปรโมทนะครับจริงๆตัวเอสปาด้าเนี่ยสวยทีเดียวนะแอดชอบโทนสีตรงช่วงกลางลำตัวนี้มากๆเลย นะครับก็ดูดีดูดีอ่ะโอ้โห ฝั่งนี้ก็ยังขายเก่งแต่ก็สวยดีนะครับถ้ายืนคู่กันเนาะกับเจ้าเบรสสึ ทีนี้เรามาดูของที่เขาให้มากันนะครับก็อย่างที่ทราบกันมืออีก3คู่แล้วก็ดาบ1เล่มนะครับประมาณนี้ดูด้วยตายังไม่เจอตำหนิอะไรนะมา เอาเขาออกมาจากถาดกันก่อนนะครับ พัม เท่าที่ส่องดูก็ยังไม่ได้เจอตำหนิอะไรนะครับ ช่วยๆกันดู <laughs> ตัวนี้สี การทำสีจะไม่ได้ตรงกับเนื้อเรื่องเนาะ อย่างตอนที่จะพูดไงดี ตอนโปรโมทนะครับสีเงินตามตัวอย่างตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยนะครับต้องเป็นสีเงินนะเห็นนะข้างบนเป็นสีเงินตรงหัวแล้วก็อันนี้ มันไม่เป็นสีเงินนะข้อดีก็คือเวลาขยับเล่นมันไม่ถลอกนะครับแต่ข้อเสียก็คือเวลาที่แบบนะมันก็ไม่ได้ดูสวยเนาะประมาณนั้นนะครับ เฮ้ยผ้าคลุมไม่ได้แย่นะอ่ะเดี๋ยวไปว่ากัน เดี๋ยวยืนรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไปว่ากันกับของในกล่องนิดนึงก่อน มืออ๋อนอนได้ไหมนอนเลยดีกว่าเพื่อความชัวร์ มือแบมือจับอาวุธแล้วก็มือแบท่าประจำตัวเหรอเอามาดูสักครู่หนึ่ง มือแบปกติช่างมัน มือจับอาวุธก็ช่างมันแต่มือท่าประจำตัวเนี่ยขอดูสักหน่อย ฮะ ก็ดูดีนะครับ มือท่าประจำตัว ทีนี้ก็มาอยู่กันต่อกับอาวุธ ฮะ อย่างที่เห็นเลยครับ สีมันตุ่นๆน่ะ มันคือสีของเนื้อพลาสติกนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกครับ ข้อดีก็คือไม่ถลอกครับ ไม่ถลอกแน่ๆ เอานิ้วถู เอาอะไรขูดก็ไม่ถลอก แต่มันจะเป็นรอยไง ข้อดีคือไม่ถลอก ถามว่าสวยไหมเหรอ ก็เล่นได้นะ คือ ต้องเข้าใจก่อนว่าราคามันแค่ 3,520 เยนเองนะครับ ในขณะที่ฟิกไรเดอร์ปัจจุบันเนี้ย ราคามันไปแบบ 7,000 8,000 เยนแล้ว แอดเลยมองว่า คือมันคุ้มกับราคา มันเหมาะสมกับราคาของมันแล้วกันเนาะ ลูกเล่นต่างๆในการถอดเจ้า Wonder Book ต่างๆนะครับ รวมถึงดีไซน์ก็คือให้อาวุธมาในกล่องก็ดีแล้วสังเกตดิ ไรเดอร์ 3,000 เยนมักไม่มีอาวุธมาให้หรอก การที่มันไม่ให้หลังมือ เดี๋ยวดูก่อน ลองแกะหลังมือนี้ แกะยากอะไรขนาดนั้นไหม ไม่ได้ยากนะครับ แล้วก็เวลาเอาไปเปลี่ยนใส่มือสำหรับเปลี่ยนเหรอ น่ะ ดังครึบเลย ก็ไม่ได้หลวมขนาดนั้นนะครับ อย่างที่เห็นเนาะ ก็ไม่ได้หลวมขนาดนั้นเลยนะครับ ก็โอเค ในระดับหนึ่ง ทีนี้ไอตัว จะเรียกว่าอะไรดี ผ้าคลุมกระโปรงหรืออะไรดีนะครับ ก็ตัวมันเป็นยางครับ แต่ยางมันไม่ได้แข็งแบบโครนอสเนาะ ก็คือมีความ action ได้ที่สำคัญนะครับ ก็คือ range การขยับ range การขยับนี่คือกว้างมากนะครับ เดี๋ยว เอาพลาสติกที่เอวออกก่อนนะครับ ปึ้ง คือในราคาเนี้ย แอดมองว่าคุ้มในคุ้มในคุ้มเลยเว้ย จริงๆ 3,000 เยนนี่คือ ถ้าเทียบกับฟิกไรเดอร์ตัวอื่นนี่คือถูกยังขี้เลยนะครับ จริงๆ แต่ก็แลกมากับการที่สีเงินอาจจะลงไม่ครบหรืออะไรก็ตามแต่นะเฮ้ย คือตรงนี้ใครๆก็บอกว่ากิลมอนเว้ย ใช่ แอดเห็นเนี่ย แอดก็บอกกิลมอนครับ อาจจะมี มาทิ่มหัวบ้างในบางทีก็แหลมนะครับ แหลมแหลมจริงจังเลย ถ้าจะบอกว่า target คือการขายเด็กเนี่ยต้องบอกเลยว่า แหลมนะครับ แล้วก็จุดนี้ อาจจะมีแน่นๆฟิตๆกันบ้างนะครับ เนื่องจากว่าสีมันเป็น metallic เนาะ อาจจะมีความมาละลายติดกันในบางครั้งนะครับ แต่ range ของการขยับผ้าคลุมนี่คือโอเคครับ กว้างมากเนี่ย ผ้าคลุมสามารถขยับ มาด้านหลังได้เลยนะครับ แล้วก็มีความอ่อนช้อยในระดับหนึ่ง คือมันค่อนข้างบางนั่นแหละ เล่นก็ระวังฉีกระวังแหกนะครับ แต่ว่ามันทำให้ เวลากางขานะครับ คือไม่ติดขัดอะว่าง่ายๆ พอผ้าคลุมมันค่อนข้างบางนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้พลิ้วหรือจัดท่าได้แบบเป็นธรรมชาติมากขนาดนั้นนะครับ ก็ต้องมาลองดูกันอีกที ทีนี้จุดขยับ standard เนี่ยไม่ค่อยห่วง ตอนนี้แอดก็จะมีอยู่ 2 จุดที่อยากจะให้ชมก็คือเป็นเอวครับ ปึ้ง ไปหนึ่งนะมือนี้ติดนะครับ เอวเวลาเงยเนี่ยเงยได้เยอะ แต่เวลาก้ม จะได้นิดหน่อยคือติดดีไซน์ของความเป็นเซเบอร์นั่นเอง ซึ่งถามว่าแย่ไหม ไม่ได้แย่นะครับ แล้วก็เรวะไรเดอร์ body จะเป็นแบบนี้หมดแล้วเนาะ เหมือนกล่อง iPhone เลยซ่อนข้อต่อเนียนๆนะครับ ตรงอื่นเนาะตรงนี้ที่ห่วงอีกทีนึงคือ ตรงนี้มันจะทำติดกับลำตัวนะครับ มีกลไกการยกขึ้นยกลงได้บ้างแต่ไม่มากครับ อย่างที่เห็นพอยกขึ้นปุ๊บทิ่มตาอ้อเซเบอร์ตาบอด ไม่น่าเล่นมุกนี้นะครับเนี่ยเห็นนะคือมันทิ่มนะครับ แล้วก็ จุดนี้ก็โอเคครับ โอเค แขน ยกได้สุดอะไรได้สุด ที่เหลือแบบมุมงอทรงงอศอกอะไรที่มันดีอยู่แล้วก็จะไม่ได้พูดถึงมันนะครับ การหันหน้าเหรอ ปกคอเสื้อค่อนข้างกว้างนะครับ แอดมองว่าโอเคนะ คือมันหันได้เยอะแล้วนะครับ คือแบบการก้มการเงย คือสำหรับแอดนะ ไม่ได้ติดขัดอะไรเลย รวมถึงฝั่งนี้ กลไกการขยับก็โอเคครับ แม้ว่าจะมีปกคอเสื้อก็ตาม แต่เกาะไหล่เขาก็ทำมาเผื่อยกได้เยอะมาก ตรงเลย โดยรวมเนี่ยเป็น ฟิกไรเดอร์ 3,000 เยนที่แบบ recommend เลย คือแบบน่ามีอ่ะ มันควรมี มันต้องมีแล้วแหละ คือแบบราคาเนี่ยแอดมองว่าคุ้มนะครับ ส่วนตัวนะ แม้ว่าการให้หลังมือหรือการที่แบบสีลงไม่ครบจะเป็นปัญหาสำหรับใครก็ตาม แต่แอดมองว่าสำหรับแอดเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองถืออาวุธให้ดูแล้วกันเปลี่ยนมือ ถืออาวุธให้ดูแล้วกันว่า feeling ในการถือเป็นยังไงนะครับ เพราะว่ามืออันนี้ก็ต้องพูดถึงกันนิดนึงเนาะ มือจับอาวุธเนี่ยจะไม่ค่อยลู่ไปข้างหน้ามากนัก เพื่อที่จะทำท่าเอาดาบปักพื้นด้วย เนี่ยจริงๆต้องเอาแผ่นหลังมือจากอันนี้มานะครับ แต่ว่าช่างมันเถอะไม่เป็นไร เราแค่จะลอง test ถืออาวุธให้ดูว่าถือ ไม่ยากนะ อย่างที่เห็นนะครับ การถือไม่ได้ยากเลยแต่ ไม่ได้หลวมนะครับ ดาบพอถือแล้วก็ดูดีหรอก แต่แบบมันค่อนข้างหนาและสีมันเทาๆตุ่นๆไปนิดนึง แต่ถ้าถามว่าเทียบกับราคา 3,000 เยน แอดโอเคครับ ได้ โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู action สวยๆกันแล้วในส่วนของสติกเกอร์บอกว่า ต้องบอกว่าเดี๋ยวมีอะไรพิเศษพิเศษแล้วกันเนาะ ต้องรอติดตามนะครับ ตัวนี้ที่ Action Post อาจจะติดเป็น prototype ไปก่อนเนาะ เสียบได้ทั้ง3รูเลยไหม <coughs> รูกลางก็เสียบได้ รูนี้เสียบได้ไหม อ้าว เสียบได้2รูเฉย ถามจริง และเอสปาด้าก็ไม่ได้ใช้นี้เหรอ ตายแล้วจะจบคลิปอยู่แล้วเพิ่งสังเกต เสียบได้แค่2รูนะครับ รูที่3เสียบไม่ได้ ไม่เป็นไร ช่างมันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู action สวยๆ แล้วก็ prototype ของสติกเกอร์ Wonder Book กันก่อน และเดี๋ยวของจริงจะตามมานะ หายแล้ว